สำหรับพิธีตัดปอยผมและปลงผมนาคธรรมทายาทโครงการอุปสมบทบูชาธรรมมหาปูชนียาจารย์ ประจำปีพุทธศักราช 2564 ณ ธุดงคสถานแก่นตะวัน อำเภอฝาง จังหวัดขอนแก่น ได้จัดขึ้นเมื่อวันที่ 5 ธันวาคมที่ผ่านมา โดยมีพระปลัดศรายุทธ จันทปาโมชโช ประธานสงฆ์ธุดงคสถานแก่นตะวันเป็นประธานฝ่ายสงฆ์และมีเจ้าภาพโครงการบวชคือกัลยาณมิตร สุทธิสมร แสงสุรศักดิ์ชัย บริษัทไอดีไดรเวอร์จำกัด กัลยาณมิตรเภสัชกรพัฒนา จันจรัสทอง และกัลยาณมิตร ทันตแพทย์หญิงนฤมล พิสุทธิมาน พร้อมด้วยศรัทธาสาธุชนมาร่วมงานบุญในครั้งนี้ โดยภายในงานทุกท่านได้ร่วมใจกันปฏิบัติธรรม เพื่อกลั่นกายใจให้ใสบริสุทธิ์ และน้อมอุทิศบุญให้กับหมู่ญาติ บุคคลที่รัก ให้ทุกท่านได้รับส่วนในบุญครั้งนี้จากผู้บวช จากนั้นคณะผู้ปกครอง คณะญาติมิตร และคณะเจ้าภาพได้ร่วมกันตัดปอยผม ให้นาคธรรมทายาทด้วยบุญบันเทิง อเลิศเบิกบานในบุญ เป็นภาพแห่งความปลื้มปิติที่ลูกหลานได้ตัดสินใจบวชให้กับบิดามารดาและหมู่ญาติ ซึ่งเป็นความตั้งใจของนาคธรรมทายาทที่ได้ตั้งใจตัดสินใจเข้ามาบวชในพระพุทธศาสนา เป็นการสร้างบุญใหญ่ให้กับตนเอง และเป็นผู้มีจิตที่เปี่ยมไปด้วยความกตัญญูต่อบุคคลที่เราเคารพรัก และในวันนี้บุญ News ก็มีบทสัมภาษณ์ของผู้ปกครองนาคธรรมทายาทถึงความปลื้มปิติที่บุตรหลานหรือคนในครอบครัวได้เข้าร่วมโครงการในครั้งนี้ เราไปติดตามรับชมแล้วก็ร่วมอนุโมทนาบุญกันค่ะ
วันนี้นะคะ ดิฉันนะคะก็รู้สึกปลื้มปิติเป็นอย่างยิ่งเลยนะคะ เพราะว่าวันนี้นะคะได้นำเทพบุตรนะคะมาเข้าร่วมโครงการดีๆแบบนี้ค่ะ จริงๆแล้วก็ติดตามโครงการการบวช อุปสมบทนะคะ ทุกปีอยู่แล้วค่ะ แต่ก็มีความคิดลึกๆนะคะว่าอยากจะให้คนในครอบครัวนะคะ ได้มีโอกาสเข้ามาร่วม บวชกับ โครงการดีๆแบบนี้สักครั้งหนึ่งนะคะ ซึ่งปีนี้ก็ทำได้สำเร็จแล้วค่ะ
ในส่วนตัวดิฉันเองก็ลูกได้มาบวชโครงการนี้ก็รู้สึกปลื้มปิติมากนะคะ คือในวัฏฏะสงสารเนี้ย สิ่งที่จะทำให้พ่อแม่ปลดกังวลและหมดห่วง มีสิ่งเดียวคือ ใน ลูกต้องอยู่ในผ้าเหลือง ซึ่งจะได้บุญได้แบบ บริสุทธิ์ มันปลื้มจนแบบไม่สามารถถ่ายทอดออกมาเป็น คำพูดได้นะคะ เพราะในโลกในยุคปัจจุบันนี้มันมีภัยอันตรายรอบด้าน ทั้งภัยเศรษฐกิจทั้งภัย เชื้อโรคโควิดอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็ภัยในเรื่องของ ความเสื่อมของคนที่ไม่ได้ศึกษาเรื่องศีลธรรม ตรงนี้โลกเราปัจจุบันนี้น่าเป็นห่วง ดังนั้นเนี่ย การที่เกิดมาเป็นมนุษย์แล้วมีโอกาสได้มาบวชในร่มเงาพระพุทธศาสนา ดิฉันก็รู้สึกว่าดิฉันมีบุญมากแล้วลูกก็มีบุญมากๆเลย ประชากรทั้งหมด 7,000 กว่าคน มีเพียง 3,000 คน มีโอกาสได้ มาทำมหากุศลตรงนี้ก็ปลื้มมากๆค่ะ รู้สึกว่านอนตายตาหลับนะคะ ในการเกิดมาเป็นมนุษย์ในชาติภพนี้ค่ะ
ก็มาวันนี้นะคะก็รู้สึกว่าได้บุญเยอะมากค่ะแล้วก็ได้ร่วมอนุโมทนาบุญกับพระถึง39รูปด้วยกันซึ่งหาได้ยากมากๆนะคะที่จะได้บุญเยอะขนาดนี้นะคะแล้วก็ พอมาถึงแล้วรู้สึกประทับใจเพราะว่าบรรยากาศเรียบง่ายแล้วก็มีความเป็นระเบียบเรียบร้อยนะคะแล้วก็ รู้สึกว่า เป็นการบวชที่ประหยัดค่าใช้จ่ายแล้วก็ ประหยัดเวลานะคะแล้วก็ทำให้รู้สึกแบบว่า ในการบวชเนี่ยคือแบบได้บุญอย่างเต็มที่นะคะ